porreviewer
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมพบกับผม porreviewer ในวันนี้นะครับผมเราจะทำการรีวิว DX Yokai Blaster เจ้าตัวนี้ผมก็จะเป็นตัวปืนโยไคเนาะที่เคตะเป็นคนใช้เนาะในการ์ตูน จะเป็นการใช้พลังของโยไคโดยที่ไม่ต้องเรียกโยไคออกมานั่นเองนะผม นี่เรามาดูโมเดลกันก่อนดีกว่า นี่ครับผม อันนี้ที่ผมได้มาก็ยังเป็นมือสองอยู่นะ แต่ว่าสภาพก็ค่อนข้างสวยเลยแหละ ใช้ได้นะฮะ มา แต่นี้ผมบอกนะผมว่าตอนนี้เล่นกับตัวโยไครุ่น Dream Version ได้นะผม โอเค ใครยังไม่ได้ดูนะครับผม เจ้ารีวิวตัวนี้ ไปดูมาก่อนก็ได้นะครับผม ที่มุมขวาเดี๋ยวผมขึ้นตัว ไอ ไว้ให้ นะฮะ มา โอเคครับ เรามาถอดตัวนี้กันดีกว่า วิธีถอดนะผม กดปุ่มนี้ จึ๊ก แล้วก็หมุนแกะ โอเคครับผม เราจะแยกส่วนเป็นสองส่วนนี้นะ อันนี้เก็บไว้ก่อน โอเค วิธีใส่นะผม นี่ เห็นร่องตรงนี้ครับผม มันจะเป็นช่องคล้ายๆกับนี่เลย ลักษณะค่อนข้างไม่ไม่คล้ายอ่ะ มันเหมือนกันเลยแหละนี่ โอเคครับ แต่จุดต่างที่สังเกตชัดๆเลย มันจะมีปุ่มให้เนาะ เห็นไหม เขาบอกว่าจากปุ่มตรงนี้ให้เลื่อนไปตรงนี้ มันก็คือปุ่มนี้นั่นเองนะผม โอเค เรามาเซตกัน เอ้ย ก่อนเซตเราเปิดเครื่องก่อนครับ เปิดสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับผม โอเค จากนั้นเราเซตตามรูปแล้วผม เอาปุ่มเนี่ยไว้ช่วงนี้ก่อน มันจะเอียงๆหน่อยนะผม แล้วก็ดันขึ้น จึ๊ก นี่ ถ้าดังแก๊กเนี่ยคือล็อกและเขย่าก็ไม่หลุด โอเคครับ นี่ก็จะเป็นตัวหน้า หน้าตาของโยไคบัสเตอร์ที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะ นี่จะเป็นอย่างนี้ นี่ ถ้าสังเกตนะผม ตั้งแต่ที่ผมให้ดูโมเดลมาเนี่ย เราจะไม่ เราจะไม่เห็นเลยนะว่ามีรางถ่านหรืออะไร ใช่ครับ ตัวนี้ไม่กินถ่าน ไม่กินอะไรเลยนะฮะ เพราะว่าข้างในกลไกอ่ะมันไม่มีอะไรเลย ตรงนี้ก็จะเป็นแค่พัดลมที่ซิงก์กับตัวไกตรงนี้ เวลาเรากดก็จะมี ลมออกมา จากรูตรงนี้นะผม จะมีรูตรงนี้ พอกดออกมาก็จะมีลม เดี๋ยวผมลองหาให้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดพัดลมให้สักครู่นะครับ
A few moments later.
นะครับผม นิ่งๆนะ นิ่งๆนะ นี่ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรช่วยเป่านะ เห็นไหมทุกคนลมแรงมาก อืม ใช่ครับ ไอตัวเนี้ยแหละ จริงๆมันมีลูกเล่นแค่นี้เลย ถ้าไม่นับตัว ที่เอาไว้เล่นกับนาฬิกานะ มาเรามาลองเล่นกับตัวลูกเล่นนาฬิกากันเลยดีกว่า เอาละครับผม มาครับ เรามาลองทำการ Dreamlink Dreamlink คืออะไร คือการที่ทำให้ตัวนาฬิกานะผมกับตัวอุปกรณ์เสริมของเราเนี่ย มัน มันซิงก์กันนั่นเองนะผม วิธี Dreamlink นะผม กดปุ่มตรงนี้ค้างไว้นะ เหมือนกับการส่องหาโยไค พอเรา Dreamlink นะผมก็จะมีไฟวิ่งจากจุดจุดนี้ครับผม วิ่งเหมือนเราเปิดสวิตช์เครื่องนะผม มา วิธีกดยิงนะผม แน่นอนครับ กดไกลตรงนี้ก็จะเป็นการเป่าลมเนาะ ดังนั้นเรามากดตรงนี้นะฮะ จะเป็นเสียงยิง ลองกดค้างนะครับ กดค้างไม่มีอะไรครับผม เหมือนกดยิงปกติ เนี่ย ถ้าสังเกตนะผมจะมี High กับ Low มันจะอยู่จุดตรงนี้พอดี มีไว้ทำไม เดี๋ยวเรามาสังเกตตอนเล่นลูกเล่นกันนะฮะ มา เพื่อไม่เป็นการไม่เสียเวลานะผม เรามาลองเล่นกับเหรียญกันเลยดีกว่า เหรียญที่ผมยกมาในวันนี้นะผมก็จะเป็นเหรียญของ Dream Version ทั้งหมดเลยครับผม เพื่อได้อรรถรสในการเล่นฮะ แต่ว่าอาจจะไม่เล่นหมดนี่นะ เล่นให้ดูคร่าวๆ เพราะว่าเสียงอ่ะ มันค่อนข้างเหมือนกันเลย ดีไม่ดีต่างกันแค่ชื่อของโยไคนะฮะ โอเค เรามาลองเล่นที่เหรียญนี้กันก่อนดีกว่า เผ่าอิซามาชินะผม เซตเข้าไปได้เลยครับ อ่า ถ้าสังเกตนะผม เมื่อกี้ ตัวเครื่องเนี่ยออกเสียงว่า High แล้วก็จะไปอยู่ที่ High นะผม High คืออะไร คือการปล่อยพลังแบบ แม็กซ์ สุดๆเลยนะผม จะเป็น High พอกดยิงนะผม จะเป็นเสียงนี้ เหมือนยิงปืนแบบชาร์จแรงๆ แล้วก็ตู้มไปทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยผม อ่า แล้วก็ตัวนี้ผมมีลูกเล่น Charge Mode เหมือนกับตอนที่เราเป็นนาฬิกาปกติเนาะ เราลองมาเล่นกันดีกว่า กดค้างนะครับ อ่า ก็จะไล่ขึ้นไปนะผม จนครบวงนะครับ โอเค ก็จะเป็น Charge Mode นะผม กดปุ่มครับ อันนี้เราก็เล่น charge mode เราก็ ไม่ไม่ชนะเกมนะผม ก็ยังเป็นแบบ น่าเสียดายอยู่ ถ้าเกิดว่าแจ็คพอตเราควรจะมาหยุดที่ตรงนี้นะ เมื่อกี้ไฟหยุดตรงนี้ โอเค ต่อไปขอตัวนี้ก็แล้วกันนะผม น้องสายฟ้าของเราเดนจินนะผม เราลองมาเซตกันดีกว่า ตัวนี้ก็ยังเป็นไฮอยู่นะผม โอเค เดี๋ยวเราไปไวกันหน่อยนะฮะ คือพอดีแบบว่าอยากให้มันได้เสียงโรสักอันหนึ่งอะ อยากให้แบบเห็นความแตกต่างนะผม ก็ยังคงไฮอยู่นั่นเองนะครับผม มา เราไม่ลดละความพยายาม เราต้องได้โลสักอัน เพื่อให้ทุกคนได้เห็นความแตกต่างระหว่างยิงปกติ ยิงแบบ full power แล้วก็ยิงแบบ low power จะเป็นยังไงนะ นี่จะหายหมดไม่ได้ปะวะ เอาใหม่ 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 สักอันสิ มันต้องมีโลบ้างแหละ จะดวงดีไปไหน <laughs> เฮ้ยทุกคน ห้าเผ่าแล้วนะ มันยังเป็นไฮทุกเผ่าไม่ได้นะฮะ มันต้องมีโลสักอันเลย เขาบอกนะครับว่าอันนี้เป็นรูเล็ตนะ มันจะเป็นการสุ่มเสียงขึ้นมา เฮ้ย มันต้องมีโลสักอันแหละ ผม ผมไม่รู้หรอกความพยายาม อ่า ในที่สุดเราก็ได้เสียงโรสักทีนะผม หลังจากที่ผมสุ่มมาตั้งนานนะ ผมไม่รู้ว่าในคลิปผมจะตัดให้ทุกคนดูหมดหรือเปล่า หรือว่าผมจะ ฟาสเลย <laughs> เอาละ อ่ะ แต่ว่าอันนี้โลละ เราลองมากดยิงโลอีกรอบหนึ่งดีกว่า เห็นไหม เสียงมันจะแบบจิ้ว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 นะฮะ แล้วถ้าสังเกตแล้วผม สเต็ปไฟก็จะต่างกันนะ ถ้าแบบเป็น high อ่ะ มันจะเป็นตุ้มตุ้มตุ้มอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็น low มันจะตื้อตื้อตื้ออย่างเงี้ยนะครับผม เราลองมา charge mode กันดีกว่านะครับผมว่าตัวนี้ เอ๊ะ ถ้าเป็นเสียง low เนี่ย ลูกเล่น charge mode จะเปลี่ยนไปไหมหรือยังเหมือนกันอยู่นะฮะ กดค้างครับผมกดปุ่มครับอ่า แล้วก็รอบนี้ผมเราแจ็คพอตนะครับผม เราสามารถกดรูเล็ตให้มันหยุดตรงนี้ได้ เท่ากับว่าคราวนี้เสียงของตัวจินเมนเคนจะไม่ได้อ่านแค่ชื่อและจะเป็นเสียงรูเล็ตนี้พร้อมกับขานชื่อนะ เป็นยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูท้ายคลิปนะ ไหนๆผมเล่นมาขนาดนี้แล้ว ผมเล่นได้ครบทุกเผ่าเลยก็แล้วกันนะฮะ เนโรรอนนะครับผมพอโรมาก็โรรัวๆเลย อ่า เอ็นมะไดโอครับ โรโรโรจริงๆด้วย นะ นั่นใครครับผม เผ่าไคมะ และเหรียญสุดท้ายครับผม Congratulations และลูกเล่นของตัวโยไคบัสเตอร์ก็จะมีประมาณนี้ และก็นะผมที่ผมพูดไว้ตอนของจิเมนเคนเนาะเรามาลองสแกนกันดีกว่านะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นเนี่ยเรา ใช้เป็น Russian Roulette ของ ตัวโยไคบัสเตอร์เนี่ยเสียงของตัวจิเมนเคนตัวนี้จะต่างหรือเหมือนเดิมไหมนะฮะเราลองดูกันกดค้างครับ อืมปกเพราะว่าปกติมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเหรียญเอ็นมาร์ก็ได้นี่ ก็จะเป็นแค่ขานชื่อปกตินะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับผมกับการรีวิว DX Yokai Blaster ก็ตัวนี้นะผมอาจจะลูกเล่นน้อยไปหน่อยนะครับผมเนื่องจากที่ว่าตัวนี้เนี่ยน้องเขาไม่มีลูกเล่นอะไรเป็นของตัวเองเลยนอกจากตัว Dreamlink ที่เอามาเล่นกับตัว Yokai Watch นะครับผม ก็แอบเสียดายนิดนึงแต่ รวมๆถือว่าโอเคนะที่ผมได้มาราคาก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ด้วยนะครับผม ก็นะผมสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะผมที่ดูมาถึงณจุดๆนี้นะผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับผม ก็อาจจะ มีคลิปน้อยลงนะเพราะว่าตอนนี้เริ่ม <laughs> งานงานเริ่มทะลักมือแล้วผมก็อาจจะมีคลิปน้อยหน่อยหรือดีไม่ดีหลังจากคลิปนี้ก็อาจจะมีเว้นไว้หนึ่งอาทิตย์นะผมที่ว่าไม่ได้ลงคลิป ก็ขอแจ้งไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเผื่อมีใครอยากชมรอชมอยู่ก็ขอบคุณที่ติดตามมาตลอดนะครับผม ก็ไม่มีอะไรครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบาย